ไป มาลุก มากินนี่ก่อนเร็ว
เนี่ยแต่แต่ง
อะไร
เอาเหอะต้องมาลุกเร็ว
แต่งตัวอย่างนี้แต่ฝรั่งฝรั่งมอง
อึบ อึบเออโอ้โห นี่ เมื่อคืนหลับดีไหม
อืม
หลับดี ชื่นใจ โอ้โหเออเออเอียดแข้งเอียดขาได้ดีเนี่ยมาเนี่ย อ่ะยาย ดื่มนี้หน่อย
อะไรก็เนี่ย
ฮะ ยา กินแล้ว
น้ำเหรอ
ยากินยายาจะหกค่อยๆกิน กินเออกินแล้วจะแข็งแรงสดชื่น
กินหมดนี่
นี่นะคะโดบกันหน่อยเช้านี้นั่นเชียว เนี่ย เดี๋ยวสายๆสั่งข้าวต้มให้กิน วันนี้นอนพักผ่อนไม่ให้ไปไหนแล้ววันนี้รู้ไหม ไม่ให้เที่ยวแล้ววันนี้นอนพักผ่อนอยู่ห้อง
จะไปนะออกไปข้างนอกสักพัก
นี่เออ ดันไปเล่นได้
จะไปซื้อชุดอย่างพี่น้องซื้อนะเนอะนายเนอะใส่อยู่บ้าน
สี่ อืม อย่างนี้ หมดแล้วเออ อึ๊บเอาอีกขวดไหม
ไม่เอาแล้วพอ
นี่น้ำ
อะไรกัน
น้ำอุ่นน้ำอุ่นใช้น้ำสุอุ่นใส่ให้ล้างขวด ดื่มน้ำอุ่นตามเออ
กินเหรอ
ไป ดีไหม
กินหมดนี่เหรอ
เออกินให้หมดเถอะน้ำกินน้ำเยอะๆอืมอืม นี่เออ มา สดชื่นไหม
หืม
สดชื่นไหม กินไปแล้วสดชื่น
ตอนแล้ว
เอ อ
แล้ว
อะไรนะยาย
หมดถึงเยี่ยว
เยี่ยวไปเลยเยี่ยวได้เลย
กระป๊อกเยี่ยวเนี่ย
กระป๋องเยี่ยวอยู่บ้านไม่ได้เอามา ยังเยี่ยวไปเลย
เยี่ยวรถเนี่ย
เออเยี่ยวรถที่นอนไปเลย เขาใส่เนี่ยยายเขาใส่ผ้าอ้อมไว้ใส่แพมเพิร์สไว้ไม่เป็นไรแล้วไม่เปียก เยี่ยวไปเลย เออน่ะ
เดี๋ยวนี่เปียก
ไม่เปียก เยี่ยวเลย
แต่จะก็มาเนี่ยกัด
กินน้ำปัง กินน้ำปังก่อน
ลองท้องหน่อยก่อน
<laughs> กินเดี๋ยวลงไปกินข้าว ยายบอกหิววะเอ๊ะมาหมานี่ทำไมหิวได้หิวดีก็อยู่บ้านถามทีไรก็ไม่หิวไม่หิว ฮะ
อืม
เออแล้วหมานี่ทำไมหิวจริงเลยอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ เออเพิ่งแปดโมงอยู่บ้านเก้าโมงสิบโมงก็ไม่หิว
อืม
หมานี่หิวจริงเลยเนี่ย
อืม
บอกจะกิน จะกินขนมปังอีกแก้ว ลังนกก็กินไปแล้วหนึ่งแก้วอ๋อไม่ได้กินน้ำขาวเลยมั้งกินลังนกไม่ได้ชง
อืมไม่กินน้ำขาวอ่ะ
โอ้ยังไม่ได้ชงน้ำขาวให้ยายกินให้กินลังนกไปอย่างเดียววะใช่ไหม
นายก็ชง
ก็หิวอะสิ
ก็ชงแม่บอกว่ามึงให้กูนี่ก็นั่นนี่
เออมันไม่เหมือนกันเนาะยายเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวกลางวันค่อยบ่ายๆค่อยกิน ตอนนี้เดี๋ยวลงไปกินข้าวต้มข้างล่างเนาะจะกินข้าวต้มข้าวสวย
หืม
จะกินข้าวต้มหรือข้าวสวย
เขาสวยอ่ะ
ข้าวสวยเหรอเออเดี๋ยวลงไปกินข้าวผัดข้าวอะไรข้างล่าง เนาะอันนี้กินนี่ลองท้องไปก่อน โอเค วันนี้ฉันจะไปเที่ยวเกาะล้าน
ฮะ
ฉันจะไปเกาะล้านยายอยู่กับแม่นะ
จะไปกับใคร
ไปก็เอ๋ รู้เปล่า
อืม
ยายไปไม่ได้ครับ หรือจะไปถ้าไปก็กอดกงฉันไป ไปมะ
อืม เดี๋ยว
ไม่ไปอยู่กับแม่นะ ไปเที่ยวเดี๋ยวหมา จะเอาอะไรบ้างที่เกาะจะได้ซื้อมาฝาก
ไม่เอาอะไรเว้ย
ฮะก็อยากได้อะไรเนาะ
อืม
ไม่อยากเหรอ เออ
ไม่เห็นว่ามันอยากได้เลย
ไม่เห็นก็ไม่อยากได้อะไรเดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดู <laughs> จะเอาอะไร
อืม
จะเอาชุดไหมชุดที่สวยไหม
อืม
เอาป่ะไม่เอาอืม <laughs> นั่นหมานี่กินได้กินดีแล้วคน ไปด้วยกันไหมเนี่ย ไปเกาะอะไปเกาะอะไม่เดี๋ยวถามก่อนว่ายน้ำเป็นเปล่า
ไม่รู้ ไม่เป็น
ไม่เป็น <laughs> จะ
ไหวเป็นแต่ไหวไม่ไหวว่าไม่มีแรง
ไม่มีแรงอืมเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะไปเที่ยวเกาะล้านเกาะโลนเนี่ย ยายอยากไปไหมล่ะ
อยากไปมันไปไม่ได้เนี่ย
อยากไปแล้วไปไม่ได้ <laughs> อยากไปไปไม่ได้ก็ต้องอยู่ห้องกับแม่รู้เปล่า
อืม
เดี๋ยวฉันกลับมาเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ โอเคไหม
อืม
คิดถึงบ้านยังไง
ไปอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับแม่เจ๊
มึงจะไปกับใครอ่ะ
ฮะไปก็เอ๋ ได้ไหมล่ะอยู่กับแม่ได้ไหมล่ะ
ได้
ได้โอเค เดี๋ยวลงไปกินข้าวกินปลากันปะ เออ ไปยัง จะไปกินข้าวยัง
ฮะ
จะไปกินข้าวยัง
กินก็กินยังไม่กินก็ยังไม่กินเนี่ย
<laughs> ไป
มันค่อยหิว
นี่ก็หิว อ่ะไปกินข้าว ไอ้ดอกไม้กำลังจะไปกินข้าวแล้วค่ะไม่เอา
รถ รถคุณครูจะเอาลงไปไหมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยว
อะไรกระเป๋าตังค์อู้
เอาเป่าตังค์
อู้อู้อู้กระเป๋าตังค์
อันนั้นลืมไม่ได้เลย
โอ้โหไม่ได้เลยเนี่ย โอ้
โอ้โหสงสัยหลายเงินน่ะ
มามา <laughs>
อยู่ในนั้นอ่ะเพราะห่วง
อยู่ในนั้นหลายเงินห่วงจริงเลย
ห่วง ห่วงมากเลย
เออ อืม ไป
ผมพาไปได้เหรอ
อืมได้
ได้
เอาเอาเอานี้ลงด้วยสิเออเออไป
แค่เนี้ย
I open the door.
โอเค
อ้าวกุญแจด้วยวันนี้ต้องเก็บกุญแจเองนะ
ไปกินข้าวกัน นี่
คนเก็บกุญแจก็ไม่อยู่เราต้อง take care เองวันเนี้ย
ปุณนะไปเราก็ไปลูกไปเร็ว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 โอ้โห ยาย สั่งอะไรมากินนะ
ฮะ
สั่งอะไรมากิน
ข้าวผัด
ไม่รู้อ่ะ
อ้าวไม่รู้ อ้าวก็ก็ยายสั่งอะไรมาแล้ว
เอาข้าวผัด
Can you open it please?
ข้าวผัดเหรอ
Thank you.
ข้าวผัดอะไร
ไม่รู้อะไร
ไม่รู้
ฮะ
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งเหรอโอเคเดี๋ยวฉันไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวมานะ
Thank you.
อ่า
ยายอยู่กับแม่นะรู้เปล่าเนี่ย รู้เปล่า
อ่า
อยู่กับแม่ โอเค
เออไปเลยอ่ะ
จะไปเที่ยวไปเที่ยว
ไม่กินข้าวเหรอ
ไม่กิน ไปเที่ยวเกาะก่อนไปกินที่เกาะโอเคนะเดี๋ยวกลับมา
นี่เอาน้ำอะเอาน้ำอะไร
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้มไม่หน่อย <laughs> โอเค หอมแก้มสิเร็ว
อ่ะ
เออ
เออ
รักกันจริง